อ๋อเมื่อกี้เขาขยับตัว เดี๋ยวลูกเพจมาแล้วน้องเดี๋ยวขอลองเสียบไมค์แป๊บนึง นอนยัง แป๊บนึงแป๊บนึง
พระมาแล้ว มาแล้วจะได้ถ่ายรูปนำกัน มาแล้วเนาะโอเค ตอนนี้พระออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ พระออกมาบิณฑบาตแล้วนะ ใส่ถ่ายตอนหนูใส่ด้วยนะ ถ่ายตอนหนูใส่ด้วย พระออกมาบิณฑบาตแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้ออกไปก่อน แม่ไม่เห็นเว้ย หนาไง โอ้โหลงตาเลย สาวกรุงเทพโอ้โหลงตาเลย เตรียมไปเลยชายยามเจ้าว่าก็ได้หมดเต็ม เรียกปฏิบัติหลาย โอ้ใครเนี่ยโยมมาอยู่พระวันที่สอง ที่หนึ่งเอาไว้เจ้าว่า ญาติจะเอาได้
คาเฟ่ค่ะสาม
<laughs> ขอ3ตัวเหรอ โอ้ยตาย ชายาธรรมโม ชยธรรมโมอ๋อฉายาชยธรรมโม
ไม่สามตัวไม่ใช่ฉายา
สุชนอ๋อ มาจากสุชน เฮ้นี่ก็ถาม3ตัวอยู่นั่นแหละอะไร3ตัว
ได้แล้วนะครับนี่เขาต้องใส่แล้ว ใส่ได้นะครับโอเคครับ
ให้พระเดินมาเนาะ เราตั้งแถวอยู่ตรงนี้นะแล้วให้พระเดินมาใช่ไหม แล้วแต่จะใส่ บังไหม
ใส่ฝั่งโน้นด้วยน้องไปยืนฝั่งโน้นไปจะได้ใส่คาเฟ่
วางตกบันไดนะ ลงเลย
เต้ยอยู่ฝั่งนี้เต้ย
ฝั่งไหน
อยู่นี่แหละ
เรียบร้อย ตอนนี้เป็นการใส่บาตรพระใหม่นะครับสาธุลูก เฮ้ยตาหักแค่ เดี๋ยวก็จะมีการโปรยทานแล้วนะครับโปรยเหรียญโปรยทานเดี๋ยวขออนุญาตไปหลบมุมดีๆก่อนนะครับในช่วงที่เขาพี่เมย์ไลฟ์สดอยู่ข้างบนก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่จะ
ได้ ตอนนี้พระใหม่ทั้ง3รูปก็กำลังเดินบิณฑบาตอยู่นะครับโอเค
เดี๋ยวไปที่สีลาพาบิณฑบาตลงมาก่อน
แล้วก็จะโปรยทานให้ญาติๆเนาะให้ผู้มาร่วมบุญในครั้งนี้ จากนั้นก็จะถ่ายรูปร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ จากนั้นก็จะเป็นกิจของสงฆ์ต่อไปละ
ต่อใจแห้ง
ฉายา พระสุชน ชยธัมโม ผู้มีธรรมแห่งชัยชนะ
ชยะมาจาก สุชน พระสุชนชยธรรมโม
ชยะคือชัยชนะ
ชัยชนะ ตอนนี้เราได้ฉายาของ พระพี่เป้มาแล้วหลวงพี่เป้มาแล้วนะครับก็คือพระสุชนชยธรรมโมผู้มีชัยชนะผู้มีธรรมแห่งชัยชนะ
เอากระจาดให้หลวงพี่วานก่อน เอาวานก่อน
เดี๋ยวก็จะเป็นการหว่านโปรยเหรียญโปรยทานใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
หรอไม่เป็นไรให้พระหว่านเลยก็ได้
ถ้าวานไม่หมดเราต้องช่วย
<laughs> เฮ้ยหล่นมาหล่น เอาแล้วเอาแล้วสีสันเกิดขึ้นแล้วค่ะ สีสันการโปรยเหรียญโปรยทานเกิดขึ้นแล้วจ้าเอาไป
ไม่ต้องเก็บก็ได้
โอ้โหณโมเมนต์นี้ต้องระวังกันให้ดีนะคะทั้งผู้เด็กทั้งผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
ระวังหัวนิดนึง
ตะกี้ตอนถวายแห่นาครอบโบสถ์3 รอบนะครับเจอคุณแม่คนหนึ่งหงายหลังตึงไปเลยนะคะเพราะว่าแย่งเหรียญโปรยทานกันนะครับ ดูบรรยากาศสนุกสนานสีสันงานบวชนะครับ งานบวชทีนะจะได้เห็น ภาพแบบนี้เนาะงานบุญทีหนึ่ง เบิดแล้วเบิดแล้วป๊าด แม่ลืดซิปไม่ได้แล้วลืดซิปไม่ได้แล้ว อะไรนะถ่ายรูป
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับพระเดี๋ยวให้ครอบครัวถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูป
พี่เป๊ะพี่ปั๊ก พาเป้ขอเต้ถ่ายรูปด้วยนะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพแป๊บนึงนะครับ โอเค
โอเค โอเคเรียบร้อยครับ
มา เอาอย่าเพิ่งไปถ่าย
เอา มาพี่เมย์มาถ่ายด้วยกันกัน พี่ป้าขอรูปและวิดีโอด้วย
ผิดน้องแม่
วิดีโอด้วย
มานะซิมนะซิมนะซิมมา
พ่อยืนบนได้ไหมเดี๋ยวจะได้นั่ง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นั่งตรงนี้แหละ
เดี๋ยวขอสี่พี่น้องด้วยนะสี่พี่น้อง
สี่พี่น้อง
เดี๋ยวต่างหากแล้วเอารูปรวมก่อน
ขอสีพี่น้องแล้วก็ขอพี่น้องทั้งแม่ด้วยนะ
ได้
เอารูปรวมก่อนเดี๋ยวจะได้ลงไป
ไอ้ตรงนี้ขยับให้ตากล้องของเราด้วยค่ะตรงมุมนี้นวานบ้างค่ะนวานบ้าง
ปากถอยไปให้ช่างภาพข้างหลังด้วย
อ้ายมาที่ไหนพี่ต้อ
ได้ยัง
ไอพี่ต้อมาเร็ว
มาผู้ใดเกี่ยวข้องกับเข้ามา
อันนี้กล้องเรานะคะ
นี่มีแต่ญาติหมดเลย
นี่ญาติหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอเคเอาของเพจค่ะนี่ของเพจค่ะตรงนี้เรา คนจัดแจงนะคะต้องจัดแจงนะคะ
เออ โอเค
เราต้องขยับไหมวิดีโอ
เอาสำรวมก็ได้เนาะ
สำรวมนะ
โอเคครับ
เอาสีพี่น้องสีพี่น้อง
สีพี่น้องเชิญครับ
แม่เราค่อยๆลุกเด้อ
เอาผ้าแก่ออก
เอาสีพี่น้อง
สีพี่น้องครับสีพี่น้อง มาพี่นก
นะเดินข่าว
พี่แนนพี่นัท พี่แนนอ่ะ เอาอยู่พี่ มาพี่นัทนั่งตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวให้พาเป้อยู่ตรงกลาง
พี่แนนนะโอเค
โอเคได้ไหมเดี๋ยวเต้ยประกบข้าง สิโอเค อะไรอ่ะ
ไม่นั่งตรงนี้ เต้ไม่นั่งตรงกลาง
เต้ต้องนั่งตรงกลางเหรอไม่เป็นไรนี่แบบนี้เราประกบข้างมาเนี่ยถูกแล้ว
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูป อย่าเพิ่งเอาออกถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเขาจะถ่ายพี่น้องสี่คน
มาโอเค โอเค ได้วิดีโอหรือยังเอาวิดีโอด้วย แล้วก็เดี๋ยวขอสี่พี่น้องเพียวๆนะ โอเคอ่ะขอสี่พี่น้องเพียวๆก่อน
นั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อนพี่
แต่อยู่ที่คนไทยเนี่ย
ได้ ไม่ได้เอามาเหรอ ลูกเหรอลูกกับเมีย เอาลูกเมียมาด้วยสิได้เอามาเลยเอามาเลย ไปไหนล่ะ
จะมีเพื่อนตั้งแต่สมัยอยู่ที่แล้วอยู่บ้านแพงนี่ใกล้ๆกันนี่ ตั้งแต่เขาตามหาแม่เนี่ยตั้งแต่ยังไม่พบพี่จันเนี่ยเพื่อนเขามา
อ๋อ
เขามา
เอาสี่พี่น้องก่อนนะโอเค ยิ้มยิ้มหน่อยสิยิ้มยิ้มหน่อย อะไรไม่สวยอะไร โอเค
ครอบครัวพี่เป้หน่อยครับ
ครอบครัวได้ ครอบครัวพาครอบครัวพา แม่ยาย
นั่งเลยครับพระถ่ายกับครอบครัวหน่อยครับ
เอาแล้วอีกคนโตล่ะคนโตไปไหน
เล็กตัวเล็กนั้นแฟนนั้นลูกสาวอันนี้เป็นแม่ยาย แล้วพี่เนี่ย แปะ
อะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจหนูนะแต่ว่าหนูรอแป๊บนึง
<laughs> โอเค ได้แล้วมั้ง
เอากับแฟนเดียวๆหน่อยมั้ย
ได้
เขามีคนถามหาแฟนเขาเยอะอยู่นะ
ได้
คุณกาญจนาคะคุณจะกลับกับ
อ๋อแล้วอันนี้คือเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว
เสร็จอ๋อเดี๋ยวเขาจะเห็นเขาบอกว่าเขาจะมีต่ออะไรนะที่ลานโรงเรียนมั้ง
ลานโรงเรียนทำอะไรอ่ะ
ใช่ ที่จะเต้นกันแหละ
อ๋อเต้น แต่พิธีตรงนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
จ้ะ เรียบร้อยแล้วนะครับลูกเพจบรรยากาศงานบวชพระเป้ก็ประมาณนี้เนาะ เอา บุญฝากถึงลูกเพจทุกคนเลยที่เชียร์เคสนี้นะครับที่กำลังรับชมกันอยู่ขออนุโมทนาบุญกับพระเป้ครอบครัวพงนิรันดร์และก็พงหิรันนะครับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยที่ทำให้เกิดวันนี้นะครับโอเคไลฟ์สดประมาณนี้แล้วก็ ภาพ ดีๆที่เหลือภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในงานตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เดี๋ยวเต้ยทำภาพรวมแล้วก็ให้ลูกเพจได้เข้าไปดูในเพจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะตอนเย็น เราก็เอากลับมารีรันกันอีกครั้งนะคะเคส พี่เป้พระเป้
วันนี้วันอะไรวันเสาร์
วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์แล้ว
ใช่ทางเพจนะคะตอนแรก
เดี๋ย วใครที่พลาดทางช่องทีวีนะครับทางช่อง9กด30เข้ามาดูที่เพจอีเต้ยอีจันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย